สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อเราสิพามาเบิ่งกองถ่ายรักบ้านๆชาวอิสานอินดี้วันที่สองเป็นไดกัน อันนี้ผู้กำกับนะคะผู้กำกับกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
บ้านบอกฮู
บ้านบักฮุงอันนี้ผู้กำกับคนที่สองค่ะเฮ็ดหยังอยู่เนาะเนาะเบิ่งทรงเนี่ยอายุอากินเนาะค่ะกินน้ำแน่กินหยังเนี่ย
เอาเมียมาไทย
กิน
กินบักอือ
อันนี้ลูกน้องของชัชวาลเนาะค่ะกำลังเล่นเกมอย่างเมามันเลยเห็นบ่เอาติ
เด่นพีด้วยครับ
อ่า
บอกปลาบาท
ครูที่ปรึกษานะคะกำลังนอน
กรุณาอย่าเหยียบกับผมนะครับ
กำลังขอปอบพระอินทร์
อย่าเหยียบผมนะครับ
ทางนี้จะเป็นพอครัวประจำกองค่ายค่ะ มาดูกันเลย
โอ้ ลอยเลียวอ่ะ
ได้ยังกินเนาะค่ะเนาะ
โอ้ปิ้งปลาครับมื้อนี้ปิ้งปลากับตำบักหุ่งครับ
อืมปลาหยังจ้า
ปลาเข็งครับ
ว่าเป็นปลาหมอบ่
ปลาภาษาไทยเรียกปลาหมอ
โอ้
ตายเพราะปากแก
พอมาเอื้อนยังพอมาเอื้อนพาพยาบาลดิ
ทางผีก็อยู่เหมืออยู่ดำเห็นเนาะทางผีจ้า
ปลาหมอตายเพราะปากแกเรา
อึดเบียกครับ
ยาแล้ว
มีกล่องเอ้า อึดเบียก
เอาใหม่อ่ะบักเก๋ามาเบิ่งเกียร์ตัวนี้นะนี่นะนี่นี่ตัวน้ำปูนี่
พระเอกนอนอยู่ เออตอนนี้พระเอกกำลังโป้ครับพระเอกเห็นนม
จะว่าใหม่เหรอ
อันนี้ปวินค่ะปวินทักทายเจ้าเฟสพี่น้องที่ติดตามพ่อแน่กำลังเห็นอย่างจ้า
สวัสดีครับ อันติดตามนะครับ เพชรอามขาวหวานนะครับ
ว่าติดตามถอเลี้ยงของปาพิน
อันอึดเบียกครับ
เกิด
อันนี้แก้นจ้าเป็น
กินเขากันครับ
หมู่ของไอแคน
เป็นขีดทิ้งของแก้ม
ซุ้มหนาเบิ่งเขาไก่ไกลๆแน่เพิ่นก็รออยู่เด้ อันนี้ไอแคนจ้าพระเอก
มันเกินมันเกิน
ผู้บ่าวของมุกดา
นมแดดตั้งใจไอายแล้ว
โอ้ยบ่ดอกอ้าย
ตอนนี้พระเอกกำลังปูครับจะเพิ่งมาทายเถอะ
โอ้ยังเหลืออีกผู้หนึ่งจ้าผู้ใดนอทางพุ่นจ้ะนำมาเลยนำมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเอกสิก้อยให้
มอด บักมอดครับบักมอด
หมอดมือนิด
ทักทายกล่องแม่จ้า
โอ้สวัสดีครับ ผมชัชวาลครับ
ติดตามได้ใน
พอดีเป็นคนเมืองกรุงครับ
ใจค่ะ
ในบทนี้ ก็ต้องเลยเว้าไทยตลอด
โอ้ยติดตามได้อยู่ไสน้อเนาะเจชวานนี่ติดตามได้อยู่ไสค่ะ
โอ้ อันนี้ก็ไม่รู้ครับ แล้วแต่เขาจะเอาลง
โอ้ค่ะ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 สำหรับคนไทยนะคะตากล้องคือกิติศักดิ์โพธิพันธ์นะคะ เจต้นคนสวยนั่นเองเป็นคอสตูมของเขานะคะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวดิ
ค่ะติดตามรักบ้านๆชาวอิสานอินดี้นะคะ ในเร็วๆนี้ใน YouTube Facebook หรือทางโซเชียลแคมต่างๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ